เดี๋ยวเรามาดูข้อสอบในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ก่อนก่อนหน้านี้ที่เฉลยข้อสอบ Midterm ไปอันหนึ่ง รู้สึกอันนั้นจะเป็นข้อสอบของเด็กอินเตอร์นะคะ ไม่ใช่หลักสูตรเรา ก็อาจจะมีน้อยกว่าที่เราสอบกันนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูตัวนี้เป็นหลักเนาะ เป็นข้อสอบ Midterm นะคะ ที่มีทั้งหมด สิบห้า ข้อ ก็จะเป็นเนื้อหาตั้งแต่ separable นะคะ โอ ดี อี order หนึ่ง ของเรา แต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นอะไรอ่ะ เป็นสูตรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในข้อแรกเลย เขาบอก write down your answer for each equation ก็คือเขียนคำตอบในแต่ละคำถามนะคะ ตัวแรกให้หาผลเฉลยของ ไอ วี พี สมการ หนึ่งบวก สอง x dy บวก สองลบ y dx เท่ากับ ศูนย์ ให้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจอข้อแรกก็ลองดูเนาะว่ามัน separable ได้หรือเปล่านะคะ separable ก็คือเราแยก x ไว้กับ x y ไว้กับ y ให้ได้ อันนี้ดูแล้วแยกไม่ยากนะคะ อ่ะครูก็ย้าย dx ไปก่อน เป็นลบ สองลบ y dx แล้วเอา x ไว้กับ x y ไว้กับ อ่ะอันนี้ dy เนาะ โอเค x ไว้กับ x y ไว้กับ y เพราะฉะนั้นกลายเป็น หนึ่ง ส่วน สองลบ y dy เท่ากับลบ หนึ่ง ส่วน หนึ่งบวก สอง x dx อันนี้แหละ separable แล้ว เราก็สามารถที่จะหาคำตอบได้โดยการอินทิเกรตทั้งสองข้าง ก้อนแรกอินทิเกรตหนึ่งส่วน u ต้อง du อินทิเกรตหนึ่งส่วน u ต้อง du diff สองลบ y ได้ลบ dy เพราะฉะนั้นลบหนึ่งหารทิ้งนะคะ อันนี้ลบดึงออก เหลืออินทิเกรตหนึ่งส่วน u du diff หนึ่งได้ศูนย์ diff สอง x ได้สอง dx เพราะฉะนั้นสองเกินมางั้นอันนี้จะได้เป็นลบ log absolute สองลบ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง log absolute หนึ่งบวก สอง x บวก สี่ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็น general solution เราจะต้องใช้เงื่อนไขค่าเริ่มต้นตรงนี้ค่ะ เพื่อหา c เงื่อนไขค่าเริ่มต้นของเรานะคะ ก็คือ y สองเท่ากับหนึ่ง X เป็นหนึ่งแล้ว y จะเป็นสอง เอ้ย x เป็นสอง โอ้ อะไรเนี่ย แล้ว y จะเป็นหนึ่ง แทนกลับลงไปจะได้ลบ log absolute สองลบหนึ่ง เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง log absolute หนึ่งบวก สอง x ก็คือ สอง บวก สี่ log หนึ่งได้ ศูนย์ นะคะ ฝั่งนี้เป็น ศูนย์ อันนี้คือลบหนึ่งส่วนสอง log absolute ห้าบวกสี่ เพราะฉะนั้น c ก็คือ หนึ่งส่วนสอง เขียนเป็น log ห้าก็ได้ เพราะ absolute ห้า ได้ ห้า นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น the particular solution ก็คือ ลบ log absolute สองลบ y เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง log หนึ่งบวก สอง x บวก c ก็คือหนึ่งส่วนสอง log ห้า นั่นเองนะคะ เป็นผลเฉลยเฉพาะของข้อนี้ อันนี้เป็น separable นะคะ มาดูข้อที่สองกันนะคะ x y prime เท่ากับ y บวก x e กำลัง y ส่วน x เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจัดรูปนิดนึง เป็น y prime เท่ากับเอา x หารทั้งสองข้างของสมการ y บวก x e กำลัง y ส่วน x หารด้วย x ถ้าครูเขียนเป็น y ส่วน x บวก e กำลัง y ส่วน x อันนี้แหละ homogeneous แล้ว ใช่ไหมคะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็น homogeneous เพราะว่าเขียนให้อยู่ในรูปฟังก์ชันของ y ส่วน x ได้ คราวนี้ฟังก์ชันของ y ส่วน x นี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวแปรให้ v เท่ากับ y ส่วน x ทำให้เราได้ว่า y เท่ากับ v คูณ x เดี๋ยวเราจะเอา y ตัวนี้ค่ะ กลับเข้าไปแทนนะคะ เพื่อเปลี่ยนตัวแปร y ให้เป็นตัวแปร v ทั้งหมดนะคะ คราวนี้เราก็ต้องแทน y prime ด้วย y prime ก็คือ dy by dx หน้าดิฟหลังได้หนึ่งบวกหลังดิฟหน้าก็ได้ dv by dx เราก็จะได้ว่า dy by dx นะคะ y prime ที่เท่ากับ y ส่วน x บวก e กำลัง y ส่วน x ก็จะเป็น v บวก x dv by dx y ส่วน x ก็คือ v ใช่ไหมคะ v บวก e กำลัง v เพราะฉะนั้น v ลบกันได้ เหลือเฉพาะ x dv by dx เท่ากับ e กำลัง v ซึ่งตรงนี้จะทำการแยกตัวแปรนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน e กำลัง v dv เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x dx ซึ่งเราสามารถที่จะอินทิเกรตทั้งสองข้างได้ เพราะว่าอันนี้เป็น separable equation อินทิเกรตหนึ่งส่วน e ยกกำลัง v ก็คืออินทิเกรต e กำลังลบ v dv ขวามือรู้อยู่แล้วได้ log absolute x บวก c ดังนั้นอินทิเกรตซ้ายมือก็จะเป็นลบ e กำลังลบ v เท่ากับ log absolute x บวก c และเนื่องจาก v เท่ากับ y ส่วน x ดังนั้นนะคะ general solution ก็คือ e อ่าลบ e ยกกำลังลบ y ส่วน x ซึ่งเท่ากับ log absolute x บวก c นั่นเอง อ่าเดี๋ยวเราหาผลเฉลยของสมการ x กำลังสามบวก y dx บวก x dy เท่ากับศูนย์นะคะ อ่าตัวนี้แยกตัวแปรไม่ได้ แล้วก็เอาไปทำ homogeneous ก็ไม่ได้ ครูก็เลยจะลองเช็ค exact เนาะ อันนี้หมายความว่าเราต้องผ่านกระบวนการเช็คสิ่งที่ครูพูดมาเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปสรุปว่ามันไม่ได้ อ่ะโอเค ครูก็เลยมองบอกว่า เดี๋ยวลองจะแก้เป็น exact equation ก่อนนะคะว่ามัน exact หรือเปล่าเดี๋ยวเช็ค เพราะฉะนั้นมันก็ต้องหาให้ได้ว่า m x y คืออะไร ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า dx x กำลังสามบวก y และ n x y เท่ากับ x นะคะ my ก็คือ diff m เทียบ y diff m เทียบ y ก็จะได้ว่ามอง x เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นครูได้หนึ่ง และ n x diff n เทียบ x ใช่ไหมคะ ก็คือ หนึ่ง เหมือนกัน นั่นคือ diff m เทียบ y เท่ากับ diff n เทียบ x หรือ my เท่ากับ nx นั่นเอง ก็แปลว่า this equation is an exact นะคะ อันนี้เป็นตัวใหญ่แล้วกัน พอเป็น exact ปุ๊บ เราก็จะได้เลยว่าผลเฉลย let sin xy เท่ากับ c be a solution นะเป็นให้ sin xy เท่ากับค่าคงที่ใดๆเป็นคำตอบ และสอดคล้องกับ diff sin เทียบ x เท่ากับ m และ diff sin เทียบ y เท่ากับ n โอเค ต้องสอดคล้องทั้งหมด สอง เงื่อนไข คือเงื่อนไขที่ หนึ่ง และเงื่อนไขที่ สอง อันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะหา sin ตัวนี้จาก สอง เงื่อนไขนี้ โดยใช้เงื่อนไขไหนก่อนก็ได้ เราจะได้ออกมาว่าเราจะหา sin xy จากเงื่อนไขแรกก่อนละกัน diff sin เทียบ x เท่ากับ m แปลว่า sin ของเราก็จะเกิดจากการอินทิเกรต m dx m คืออะไรก็ต้องย้อนกลับไปข้างบนนะคะ ที่เราให้ไว้แล้วตอนแรกก็คือมาจากโจทย์ m คือ x กำลังสามบวก y dx เท่ากับ x กำลังสี่ส่วนสี่บวก อ่ะก้อนหลังอินทิเกรตหนึ่ง dx ก็คือได้ x y บวก hy ฟังก์ชันค่าคงตัวนะคะของตัวแปรที่เหลือ เรากำลังจะอินทิเกรต m เทียบ x นะคะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันค่าคงตัวของตัวแปรที่เหลือก็คือเป็นของตัวแปร y นั่นเอง ตัวนี้ ต่อมาเราจะหา hy จากไหนคะ จากเงื่อนไขที่ สอง diff sin เทียบ y เท่ากับ n diff sin เทียบ y เท่ากับ n เรามี sin แล้ว sin ก็คือ x กำลังสี่ส่วนสี่บวก xy บวก hy เท่ากับ n n คือย้อนกลับขึ้นไป n คือ x นะคะ n คือ x เพราะฉะนั้นเรา diff เทียบ y นะคะ ใส่ diff เข้าไป ก้อนนี้ไม่มี x อ่ะไม่มี y ให้ diff ก็เลยได้ศูนย์ก้อนนี้มี y ให้ diff ก็คือก้อนนี้ก็เลยได้ x ถัดไปก็จะเป็น dh by dy เท่ากับ x นั่นหมายความว่า dh by dy เท่ากับ ศูนย์ แปลว่า h ของเราก็คือค่าคงที่ใดๆนั่นเอง พอเราได้แบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เราได้ว่าทำให้เราได้ว่าอะไรคะ The solution ก็คือ sin xy เท่ากับ c ก็คืออะไรคะ sin อ่า sin ก็คือ x กำลังสี่ส่วนสี่ บวก hy อ่ะ บวก xy แล้วก็บวก hy บวก xy hy คือค่าคงที่ใดๆจะเท่ากับ c สุดท้ายนะคะ เราสามารถที่จะเขียนสมการนี้แทนด้วยค่าคงที่นะคะ ให้มีค่าคงที่เพียงแค่ค่าเดียวได้นะคะ ก็คือให้มันเท่ากับ ซี หนึ่ง เพราะอันนี้เป็น โอ ดี อี order หนึ่ง นะคะ ค่าคงที่ที่ปรากฏอยู่ใน general solution จะมีค่าคงที่เพียงค่าเดียวนั่นเอง โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการหาผลเฉลยของสมการ โอ ดี อี ในรูปแบบของสมการ exact นั่นเอง